แล้วก็ มีเอ่อโชว์นะครับที่หน้าฟินคลับ บอสต้องมีเวทีเครื่องเสียงของตัวเองแล้ว รอก่อนนะครับ <laughs> ต้องรอก่อนพี่น้องเพราะว่าเวทีเครื่องเสียงของตัวเองเป็นเรื่องใหญ่มาก เป็นเรื่องใหญ่แห้ง สงกรานต์ต้องหาเพลงมันๆโอ้โตเกียวเขามันอยู่แล้วจ้า โตเกียวไม่ไม่ค่อยร้องเพลงช้าดิเพลงช้าคืนนึงมีประมาณสามสี่เพลง หาชั่วโมงอ่ะ หาชั่วโมงอันนี้ก็ยื่นขอวีซ่า ยื่นขอวีซ่าไปอังกฤษ เอกสารกรอก จัดมาเลยนะครับ เอฟ ซี ของเราต้องจองตัวไหมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ฟินคลับไม่ต้องจองตัวนะครับ เมือนฟินคลับพรุ่งนี้ฟินคลับนี่ จะมีค่าเข้านะครับ ประมาณร้อยห้าสิบบาทเที่ยวทั้งคืนนะครับเป็นเป็นค่าเป็นค่าเข้า เมือนไม่ค่าเข้าดิ ค่าเข้าร้อยห้าสิบบาท ซีนนี้เราพี่ฝรั่งเศสป่ะ And down ปางกู คืออยู่ยางชุมนทำสีผมงามแท้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี เรานะครับ ตอนนี้อยู่ ไต้หวันจ้าปลาเทาหยวนไต้หวันดูแช็คชุมแพจ้า พลาดไม่ได้งานพรุ่งนี้ปังๆนะบอสบิ๊กคงจะมันน่าดูพรุ่งนี้พรุ่งนี้งานน่าจะมันเพราะพรุ่งนี้อยู่กลาง อยู่กลางอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับเราก็จะมี influ เพื่อนๆในวงการก็จะแวะเวียนเข้ามา หาเยอะอยู่พรุ่งนี้นะครับที่ร้านฟินคลับจุดจุดรวมพลเราคือฟินคลับพรุ่งนี้นะครับ จุดรวมพลของโตเกียวมิวสิกพรุ่งนี้อยู่ที่ฟินคลับศิลปินก็เป็นฟินคลับหมด หน้าร้านหน้าร้านฟินคลับนี่สิมีแต่ หน้าร้านฟินคลับนี่จะมีแต่ เวทีเครื่องเสียงวัยรุ่นก็จะมาเยอะแล้วก็ทีมงานโตเกียวก็จะแสดงแล้วพรุ่งนี้จะมีโชว์ finale โชว์ dance จาก ผู้บ่าวฟินคลับ มือนี่จะมีโชว์ dance จากผู้บ่าวฟินคลับพี่น้องโชว์ dance จากผู้บ่าวฟินคลับ มีโชว์ dance จากผู้บ่าวฟินคลับพรุ่งนี้เลิศ อยากให้ถึงแปดพฤศจิกาเร็วๆจังมาเล่นที่บ้าน สอนน้องบิ๊กแฮงเก่งหลายขอบคุณครับ ซื้อตัวมือนี่ได้เบิ้งจากมือจ้าถ้าซื้อวันนี้ได้ดูวันนี้ ถ้าพรุ่งนี้ก็ซื้อได้พรุ่งนี้ดูพรุ่งนี้
พ่อสวัสดีครับพ่อ
ครับ ไหนมา
ไปอันซื้อไม้มีดโกนมาโกนหนวดครับ
โคนอย่างหนวดได้ล่ะหนวดล่างบ่ โอ้ชินจัง
โอ้ยว่าตอนนี้
วันนี้มาเต็มวงวิเชียนก็มา ครูจูนมา นักร้องมาเต็มวง แต่เวทีอาจจะบ่เต็มร้อยก็ว่า ทุกอย่างเต็มหมด สงกรานต์คนน่าจะออกมาเที่ยวเยอะอยู่เพราะว่า อำเภอปางกูน่ะเพิ่นอาจจะไปเล่นน้ำเดือกเดินเพิ่นอาจจะมาเบิ่งหมอลำเพิ่นอาจจะเบิ่งคอนเสิร์ตมือแรง แต่ว่าก็คืออยู่ว่ามาสามรอบแล้วเพิ่นสิว่าเบิ่งเขาบ่เนาะเพิ่นเบื่อเขาบ่เนาะ คือจ้างดูแท้ เพิ่นสิบ่เบื่อหน้าเขาบ่ ไม่เบื่อหน้าโตเกียวใช่ไหมจ๊ะ เป็นอำเภอที่จ้างเราบ่อยที่สุดแล้วมั้งเนี่ย เดือนหน้าก็อยู่แถวนี้อีก มีทุกเดือนอำเภอเนี่ย น่าจะไลฟ์เปิดพรุ่งนี้ก็ไลฟ์เปิดก่อนครับไลฟ์เปิดช่วง ไลฟ์เปิดช่วงธรรมดาแล้วช่วงช่วงเข้า host ช่วงคอนเสิร์ตก็จะเข้าปิดนะครับ ก็ไลฟ์เปิดอยู่ช่วงแรกๆไลฟ์เปิดให้ดูฟรีอยู่พรุ่งนี้น่ะ ฟินครับ พรุ่งนี้แห่อ้อมเมือง โตเกียวแห่อ้อมเมือง บอกแล้วกับพูดก่อน โพสต์รูปรถในแห่ก่อนแห่น้ำ นี่นะครับ พรุ่งนี้ต้องซื้อบัตรใช่ไหมพรุ่งนี้ซื้อบัตรครับ support กันละพี่น้องขอยกระจ้างกล้องเนาะจ้างกล้องก็ขึ้นละสองสามหมื่น พ่อได้ค่ากล้องละพี่น้องเออพ่อได้ค่ากล้องค่ายังกล้องก็ได้มีงานมีการทำน้ำกัน อันนี้เป็นรถแห่พรุ่งนี้นะครับ อันนี้เป็นรถรถแห่มืออื่นเป็นแบบนี้ แบบเลือด รถแห่พรุ่งนี้อ้อมเมืองขอนแก่นนะครับ อันนี้ดูสิคันใหญ่ไหมศิลปินโตเกียวจะขึ้นตรงนี้แล้วก็แห่เล่นน้ำอ้อมเมืองขอนแก่นช่ำๆเต้นยั่วไปเลยถอดเสื้อไปเลย ถอดเสื้อไปเลย เวอร์มากจริงๆเอาเวอร์มาก ทุกปีผมเวอร์อยู่แล้ว ปีก่อนใครติดตามโตเกียวมิวสิกเนาะทำค่ายปีแรกเราไปเล่นน้ำกันเนาะแบบ ม่วนหลาย โจ๊กตากันมาสั่น เดี๋ยวจะซื้อ อี พี สี่สิบห้าโอเค อี พี สี่สิบห้ารอบเนี้ยคุ้ม อี พี สิบห้าเป็นอย่างคือว่าคุ้ม เพราะว่าได้ดูทั้งไปเที่ยวสปป.ลาวแล้วก็วันจริงของเราที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ บุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟ เลิศ อี พี นี้เลิศจริงๆ นี่นะครับโพสแล้วโพสแล้วนะครับรถเล่นน้ำ รถเล่นน้ำค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ ต่างประเทศรอโตเกียวแสดงเท่าที่รู้เยอะตปท เห็น request เยอะอยู่ครับโตเกียวมิวสิก รถแห่เล่นน้ำนะครับพรุ่งนี้นะครับรอติดตามจะมีการเต้นเสียว อีพวกแดนเซอร์ก็จะถอดเสื้อเต้นได้พรุ่งนี้นะ แดนเซอร์โตเกียวมิวสิกก็จะถอดเสื้อเต้นวสันยั่ววสันในมือเนี่ย มือนี่สิมีถอดเสื้อเต้น สิมีเต้นเล่นน้ำ ปาแป้งผู้สาวบอสบิ๊กก็สิ ไปย่างให้เขาโจกบอสบิ๊กก็จะไปเดินอ้อมเมืองขอนแก่นแล้วก็ ให้เขา จูบบุจูให้เขาจกบุจือ เมื่อปีที่แล้วบอสบิ๊กเหมารถให้เด็กๆเล่นน้ำสงกรานต์ถูกต้อง อันนี้ เอฟ ซี จำได้ อันนี้ เอฟ ซี จำได้ บอกเลย เอฟ ซี จำได้ นะครับว่าปีเมื่อกี้ผมก็ ประตูครับ เสือตัวมันใส่สูทานขาด
ไปรักประจัดมาไปขอเขามา
นี่ยังนั่น
นมโตเกียวโอ้เบิดละ
อ๋อกูอยากคืออยากกินปลาหมึกไหมปลาหมึกยาอาหารนะ
มึงไม่ได้อันมึงมึงหยาบเลย
เออตันละปลาหมึกหยาบปะล่ะซื้อมากินดู เน้นๆน่ะ แพงบ่
โอ้เราเดี๋ยวว่าแล้วมันได้หลายบทหลายหนึ่ง
น่าแล้วก็มันกินมาก
อืม
กูมากินหนวดแข็งๆบ้างไหม
เออ
อยากกินปลาหมึก <laughs> โพสให้แล้วนะครับท่านโอเคญี่ปุ่นเหรอครับ ปีที่แล้วมีกรงปีนี้ไม่มีหรอครับปีนี้ไม่มีกรงครับ ปีนี้ไม่มีกรงเลยเพราะว่าเราจะขับช้าๆ ปีนี้จะยั่วมากเพราะไม่มีกรง แต่ก็เป็นห่วงอยู่นะกลัวแบบว่า กลัวแบบว่า เอฟ ซี อ้วนรั่วศิลปินดึงศิลปินลงแต่ว่า ผมว่าน่าจะเอาอยู่อยู่ อาจจะเอาอยู่อยู่พี่น้อง ปีนี้ไม่มีกรงนะปีนี้คือแบบเปิดเสวยสบายเลย น่าจะบ่โตพี่น้องเพราะว่าข่อยบ่ได้ข่อยบ่ได้ขี่แห้งขี่แบบว่าสิบสิบ สิบ สิบยี่สิบไหมก็ต้องขี่เร็ว ก็ต้องขี่เร็ว ดังใหญ่เลยนายชอบดูน่ารักขอบคุณนะครับ มีดราม่าครูชินจังกับบอสบิ๊กปีกไก่หมวนแหงเขาว่าข่อยก็ชินจังเล่นกัน เขาว่าข่อยก็ชินจังอันเล่นกัน เพราะว่ามันมันไก่กันเนาะ คนมันลึงกันเนาะสู สิไปเล่นกับชินจังจังได้กันสิเล่นกันลึงใครก็ชินจังอยู่ดอก <laughs> บ่บ่าชินจัง เขาว่าข่อยก็ชินจังจะเล่นกันแอบแซบกัน คนเขา คนเขาว่าเขากับสีบ้าเหรอพี่น้อง คนมันคนมันมักบอกมันกับสีเบาไปเบิดตลอดนะ ปีเมื่อกี้น่าจะทำเหล็ก ชั่วคราวกันตกใช่ไหม มันไม่ได้ขับเร็วอ่ะมันอยู่ในเมืองอืม แต่ก็จะให้ดูลองดีไซน์ดู ตามคำแนะนำนะครับ ตอนนี้ทางฟินขับก็กลัวลูกค้า ฟินขับยานลูกค้า เปียกมาใส่บ่อกับผ้ากันหุ่มเบาะสุดพลังพี่น้อง ตอนนี้ฟินขับ เปียกก็เข้าร้านได้เพราะว่าเราหุ้มเบาะ <laughs> ฟินขับหุ้มเบาะแม่ เมาเด้อเมาเด้มันสิอ่วนอัวพะนะ ปีนี้บอสอย่าเมานะครับท่าน ก็เดี๋ยวอาจจะมีรั้วกั้นพิเศษ พี่หนุ่ม เอฟ ซี เป็นห่วงเรื่องแบบว่า ศิลปินเราแบบ ตกรถว่าสั้นมันจะมี เอฟ ซี ดึงน้องๆเราลงเมื่อไหร่เวลาเราขี่ไปในเมืองอ่ะ เราก็ดังอยู่นะ ถ้ามีที่กั้นอะไรแบบนี้ชั่วคราวแบบให้เขาดีไซน์ให้เราคืนนี้ได้ปะ แม่ดูฟินขับ
แต่ละ <laughs> พญานมทรงไว้ละ
มาเลยบัดนี้
มาเลย
มาเลย แต่ว่าตัวพี่อาจจะอาจจะเป็นอะไรบางอย่างก็คืออาจจะอยู่แบบ
เขาจนว่าลอย จากสิไปบ่หรือถอยไอเบิดสาบออยากขอสักที แนวได้ดีๆกะตัวเงินเมียไปซื้อมา ใส่ แม่นแพงปานใดกะตัวว่าคือโคตรคักอี
คนได้ยินเสียงเพลงเดี๋ยวก็มาวันนี้เปิดเพลงหน่อย
งานแต่งปานเดินงานเกินอี
เงาบูมูนี่คนไปเล่นน้ำคนไหนบูนี่
เรื่องเสียงเวทีมีแต่ฉายาเมียดาสุเม
กลัวตกค่ะท่าน รถแบบมีกรง มีกรงมันมัน มันบ่พอมันหลายคนมันหลายพี่น้อง
อันนี้นะจ๊ะมา
ลองดูจ้า
รักแพงเขาจมรักเปียกเขาย่องลอยไปคือเธอ เรื่องเสียงไรแบนบ่เออที่ห่อโนเนียมกันเล็มจังพอ
ผู้ใดเปิดเพลง
เจ้าของเครื่องเสียงหมอลำเงินเมีย
เพลงเขาเถ่า เขาคือจูนให้
เมียเอื่นปากหา
เพลงรุ่นคุณจูนเป็นสาวแหม
มีนักไปหน้าแห่งเบือน
ชินจังเอาเอซีเดอร์
ได้ครับเดี๋ยวผมโกนหนวดนะครับก่อน
โอ้ยจังเงินพอ
สวัสดีครับพี่น้อง
ลงทุนบ่เศร้าแต่งานบ่เข้า
ปีก่อนจะได้ไหมมีดราม่าเธอฉันอ่ะบนรถบนรถน่ะ
นำเงินต่อ
แม่นครับ
ที่จะมาเฟียฉันน่ะ
นี่บ่นี่บ่เสีย
ปีนี้มีอีกบ่
ชินจังมาเฟียบอสบิ๊กบนรถบนรถน้ำเป็นข่าวเลย
เพชรเครื่องเสียง คื อทุก คดี
เป็นข่าวว่าเธอกับฉันลอยซี่กันว่าท่าน เขาใส่ร้ายเราใช่ไหมนี่
ใช่ไร
หรือว่าเป็นความจริงหรือเปล่า
หาตอนนี้บอกไปมันขี่เหม็น เมื่อแรงมาเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศดีดี
นี่แหละตัวต้นเรื่องปีก่อนพี่น้องครูชินจัง ปีนี้เขามีคู่ใหม่แล้วไง
ครูไม่ได้อีก
คู่ยังไงกล้องวายุ
สวัสดีครับพี่น้องมือแรงมาเด้อเพจล้นตุนมีเด้อมือแรงเด้อ
จนพ้นได้ สาอัปเดตอยู่
เอาเห็นอัน